สามนาที สามห้าแล้ว ตอนนี้คนดูแปดคน
โอ้โห คนดูแปดคน <laughs> ช่องเกือบแปดแสนมาดูแค่แปดคน สวัสดีพี่บ้านอาสารมนเป็นคนขายไข่ทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Samsung Shop ที่ใหญ่ที่สุดในตำบลหนองเฮ้ย
ใช่
<laughs> ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia
ใช่ครับ
ครับผม ชื่อช็อปแบบเต็มๆหน่อยพี่
Samsung Experience Store Last at Central
ครับ นี่ at Central World ด้วยนะครับ
ใช่
คือที่เรามาวันนี้เนี่ยนะครับ จริงๆผมมีโพยด้วยอ่ะผมให้ดูโพย <laughs> คืองี้เขาจัดโปรโมชั่นลดราคาเดือนแรกของปีเอางี้ดีกว่าเดือนแรกของปีเขาก็จัดโปรโมชั่นลดราคานั่นนู่นนี่นะครับ
ครับผม
แล้วก็ที่นี่เนี่ยผมเคยมาซื้อมือถือแล้วครั้งหนึ่ง ก็คือ Galaxy Note เก้า ที่ทุกคนได้ดูไลฟ์อยู่เนี่ย ก็คือมาซื้อที่นี่เลย
อ่า
นะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะพาเดินชมแล้วให้กล้องแพนไปดูฝั่งนู้นนิดนึง อ่า ก็จะมีตัวเรื่องของเกมนะครับ
อ่า
เรื่องของ service
อืม
เรื่องของ Samsung DeX แล้วก็เรื่องของตัวเครื่องอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ใช่
พร้อมโปรโมชั่นแล้วก็ราคาครับผม
ครับผม
วันนี้ผมอยู่กับพี่ไรครับ
นัดครับผม
พี่นัท โอ้โห พี่นัทผมติดตามผลงานพี่มานานละ
ไม่ใช่ผมมาต้องติดตามพี่
พี่ร้องเพลง พี่ร้องเพลงเพราะมากเลย พี่นัทแทททู
แล้ว โอเค
ครับ
เดี๋ยวเราเริ่มจาก
เอาไม่ไม่ผมไม่ชอบเริ่มเหมือนคนอื่น คนอื่นเขาเริ่มยังไง
จริงเหรอ
เขาเริ่มฝั่งนี้
เขาเริ่มยังไงใช่ มาอ่าได้ลอง
นี้ โอเคโอ้ยวันนี้คนเยอะมาก
คนเยอะครับ วันวันวันหยุดสุดสัปดาห์ด้วยแหละอืม
วันนี้วันอาทิตย์
ใช่ใช่
ครับผมไม่ใช่วันเสาร์ <laughs> โอเคครับอ่ะมาดูมาดูนู้นดีกว่า
ครับ
แหม
ครับ
อ่ะตรงนี้เลยตรงนี้เลย ไปไหนตากล้องเดินเลยแล้ว
ตรงนี้ก็จะเป็น Note เก้า แล้วก็ เอส เก้า เอส เก้า Plus
ครับ
ที่เป็นตัว flagship เรือธงอยู่ตอนนี้สำหรับตัวนี้จากแต่ก่อนมี
แน่
สาม สีก็จะมีสีใหม่เข้ามาด้วยเป็นสี
สีทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์นะครับ
Lavender ใช่ Lavender Purple
Lavender Purple
อ่า พร้อมกับปากกา
นี่
สีนี้
ครับ
อ่า
สีนี้เนี่ยเพิ่งเปิดตัวในบ้านเราไปเมื่อประมาณวันที่ยี่สิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถามว่าทำไมผมรู้ วันนั้นผมกลับบ้านพอดีแล้วผมไม่ได้มางาน <laughs> ก็เป็นสีใหม่
ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยสีที่จี๊ดที่สุดของ Note เก้าเนี่ยก็คือสีที่เราใช้ไลฟ์อยู่เป็นสี
อ่า เปอร์ทองแดง
copper หรือว่าสีส้ม
อ่าใช่เหรอ
สีนี้
สีส้มเหรอ
ใช่ มันจะออกส้มๆหน่อย
อ่าแล้วแต่แสงแล้วอ่าครับผมใช่ใช่ใช่
มันจะเป็นสีทองแดงอ่า สีนี้คือจี๊ดสุดแล้วตอนออกใหม่
อ่า
ตอนนี้ครับมีจี๊ดกว่านั้น คือนี่
สีม่วง
ใครที่บอกเฮ้ย ฉันโลกสวยวิ่งในทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ซัมซุงจัดให้ครับ
เออ
<laughs> เกินไป ก็แน่นอนสีใหม่
ครับผม ใช่
ก็มีโปรโมชั่นอะไรบ้างพี่
โปรโมชั่นตอนนี้สำหรับ Note เก้า ก็คือ ถ้าลูกค้าสนใจที่จะซื้อ Note เก้า แบบผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนผ่าน ห้า แบงค์ คือธนาคารกรุงเทพ กรุงไทย กรุงศรี เคแบงก์ แล้วก็ Citibank เนี่ย
อ่า
จะสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน แต่ Samsung ใจดีจะผ่อนให้ สอง เดือน
ก็คือลดค่าเครื่องไปสองงวดแรก
สอง งวดแรกถูก
feeling แบบว่าให้ใช้ฟรีสองเดือนว่างั้น ก็คือก็คือหายไปสองเดือนเลยอ่าแล้วก็ผ่อนไปสิบเดือน
หรือเปล่าอ่าใช่ใช่เหมือนส่วนลดหายไปใช่ใช่ใช่
แล้วก็ตะกี้ผมเห็นมีถ้าเกิดธนาคารอะไรพี่มี cashback ด้วย
มีกรุงศรีครับหนึ่งพันสองร้อยบาทอ่า
ซัมซุงผ่อนให้สองเดือน
ใช่
ลดไปอีก หนึ่งพันสองร้อย บาท
ถูกครับอ่ารู้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
<laughs> ทำไมทำไมทำไมตอนผมซื้อไม่มีโปรงี้พี่
นั่นดีนี่เหมือนกันนี่นี่ก็เป็นเหมือนกัน
<laughs> ผมซื้อราคาเต็ม ราคาเต็มตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกอยู่ที่
สามหมื่นสามพันเก้าร้อยครับ
ตัว ห้าร้อยสิบสอง กิก
ห้าร้อยสิบสองกิกในแบรนด์ช็อปจะ
ไม่มี
ไม่มี
อ่า ก็ต้องไปสั่งออนไลน์เอา
ถูกต้องครับ
ครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยากมาแบรนด์ช็อปมาลองเล่นมาอะไรอย่างงี้ก็สามารถมาได้
ใช่ใช่ใช่
อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น
ชั้นสี่ครับผมชั้นสี่ชั้นสี่
เดินมาช็อปใหญ่ที่สุดคุณให้ตากล้องหันไปดูครับ
อ่ะลองดูซิ
แม่งมีทุกอย่างเลยตั้งแต่ music เกม วี อาร์ นะครับ ตัวเครื่อง accessory ด้านหลังมีหมด
มีทุกอย่างให้ทดลองก่อนซื้อหมดเลยครับ
ช่างเขาเดินเข้าไปเยอะแยะ
ใช่ข้างในก็จะเป็นศูนย์ service แบบเต็มรูปแบบเลยครับเหมือนกับศูนย์ service ที่อื่นเลยก็คือมีการทั้งการซ่อมการตรวจเช็คการศึกษาต่างๆ
สุดยอด ใครที่ว่ามีปัญหาชีวิตนะครับ ครอบครัวร้าวฉาน
แบบนั้นไม่ได้
โอเค อันนี้คือไฮไลท์เรา
เกี่ยวกับมือถือ ใช่โน้ต เก้า
Galaxy Note เก้า นะครับ ซึ่งเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่จี๊ดมาก แล้วก็อันนี้คือไฮไลท์เขาครับ ปากกาเขาเนี่ย อ้าวหล่นหล่น
ระวังนะระวังนะ
<laughs> น่าจะเป็น Note เก้า สี Purple ที่จอแตกขึ้นของประเทศไทย
ยัง มีคนบอกว่าภาพไม่ชัดว่ะ ภาพไม่ชัด
ภาพไม่ชัด อ่ะ พี่ใจเย็นๆครับ พี่มันอย่างนี้แหละเวลาไลฟ์เออรอนิดนึงนะพี่นิดนึง
รอก่อน
ปากกาเขาเนี่ยนะครับ แตกต่างจากรุ่นเดิมๆ คือสามารถที่จะสั่งงานเป็นอย่างอื่นได้ เช่นถ่ายรูป
ใช่ ใช่ครับ
กดเอ่อ play pause music
ใช่ครับ
เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนให้เลื่อนสไลด์ได้อะไรได้
ใช่เป็นเป็นรีโมทให้เราเลื่อนสไลด์ได้หนึ่งทีเป็น
อ่าใช่ใช่เป็นรีโมท
next ต่อเป็นสไลด์ก่อนหน้าสองทีอย่างนี้
เออนั่นแหละใช้ record เสียงก็ได้
ใช่ใช่ครับใช่
เอามือถือไปแอบไว้ใต้หมอน ใครดูเรื่องอะไรนะ ที่มันดัง ๆ อยู่ที่ว่าแอบซ่อนกล้องไว้อะเออ นั่นแหละ นั่นแหละ อันนี้ใช้งานได้ใช้งานได้
ใช้ได้แบบนั้นใช้ได้แบบนั้น
อย่าไปทำตามเดี๋ยวโดนจับ อีกรุ่นหนึ่งครับพี่
อีกรุ่นหนึ่งที่เราโฟกัสก็คือ
ไม่พูดถึงไม่ได้
เอส เก้า เอส เก้า Plus ครับ ตอนนี้โปรโมชั่นของ เอส เก้า เอส เก้า Plus เดี๋ยว
อ่ะ
ตัวเล็กคือ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแต่ลดทันทีราคาเต็มไปเลย
ครับ
สี่พัน ตอนนี้
สี่พัน
ราคาอ่าราคาลดแล้วจะเหลืออยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยแล้วถ้าลูกค้าผ่อนชำระผ่าน
ครับ
ห้า แบงค์นั้นเหมือนเดิม
อ่าห้าแบงค์ตะกี้ห้าแบงค์ตะกี้
ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนก็ Samsung ผ่อนให้อีก สอง เดือนเหมือนกันลดแล้วผ่อนให้อีก
คือลดไปเลย เดิมๆเลยเนี่ยไม่ต้องทำอะไร ลดไปสี่พัน
อ่า ใช่
จาก สองหมื่นเจ็ดพัน เหลือ
สองหมื่นสามพันเก้าร้อย
หมื่นสามพันเก้าร้อยแล้วซัมซุงถ้าเกิดผ่อนอีกซัมซุงผ่อนให้อีก
ครับผม
สอง เดือน
ใช่ ก็ลดไปอีก
โอ้โห เอสพัทอีเจเพิ่งซื้อไป <laughs> ไม่มีอย่างนี้บอกเลยอ่ะ
อ่า ทั้งเอส เก้า แล้วก็ เอส เก้า Plus ส่วนเอสเก้า
เหมือนกันเลยใช่ไหมครับ
Plus ใช่เหมือนกันแต่ว่าราคาก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยอยู่ที่
อ่ะตัวนี้อยู่ที่
อย่างตัวนี้ เอส เก้า Plus เป็น หกสิบสี่ กิกก็ราคาเต็มจะอยู่
ครับ
สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ลดสี่พัน
อ่ะ
แล้วเหลือ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ผ
โหโปร่โมชั่นเขาแม่นมาก
อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน ลดอีก สอง
ผ่อนอีก
ถูกครับ
มี <laughs> สรุปคือสามสามรุ่นนี้คือมีช่วยผ่อน
ใช่ เงื่อนไขเดียวกัน ใช่
เลย
มีพิเศษหน่อยเพราะว่าเขามีลดราคาแล้วต่างหากด้วยอ่า
อ๋อ อันนี้ อันนี้คือรุ่นใหม่ยังไม่ลด
ใช่ใช่
อันนี้รุ่นที่เป็นแบบลองมานิดนึง
ใช่
ก็ลดไปอีก สี่พันบาท
ใช่ลดสี่พันผ่อนจากราคารถต่อเลย
อ่ะมีมีมีแบบซีรีส์อื่นด้วย
อ่า ซีรีส์อื่นมี ซีรีส์อื่น
อันนี้เดี๋ยวผมผมแจ้งก่อนสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเล่นกิจกรรมกัน แล้วเราจะให้ผู้ชมเนี่ยตอบคำถามจากในไลฟ์เรานะครับแล้วเราจะแจก
อ่ะ ครับ
Galaxy เอ เจ็ด สองพันสิบเจ็ดซึ่งเราไปจิกมาในศูนย์ตะกี้ <laughs> อ่ะคุณเตรียมตัวนะครับ
อ่ะ ทำไมมองไม่ทันอ่ะ <laughs>
เตรียมตัว เตรียมตัวนะ พิมพ์ตอบคำถามที่เราถามไปนะครับตอบคำถามเสร็จปุ๊บ
ครับผม
ตามด้วยชื่อแล้วก็เบอร์โทร
อ่า
คนที่ตอบถูกเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานเรากด stop ไว้
อ่า
นะครับ แล้วก็ แคปมานะครับ
ครับผม
แล้วเราก็จะจัดส่งของรางวัลไปให้
อ่าเดี๋ยวรอดูว่าของรางวัลคืออะไร
อ่าโอเค ตั้งใจฟังดีๆนะครับ
<laughs>
สีนี้สีอะไรอ่าอย่างอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้
อ่าอะไรอย่างนี้คำถามจะอยู่แถวแถวนี้ใช่ไหม
อ่ะมา มาต่อต่อต่อ
อ่าลองไปดู A series
ไหน A series อยู่ไหนครับพี่
ข้างหลังเลยโอ้โห คนเยอะเลย
โอ้โห
เดี๋ยวไปดู J ก่อนก็ได้ ไปดู
อ่ะ J J J
J ก่อนเพราะลูกค้าเยอะเลย
ช่วงนี้นะครับ เข้าสู่หน้า J แล้วปีใหม่ <laughs> ยังยังคนละ J อันนี้นี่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 เดินเข้ามาผมชอบมากนะเขาจะมีติดป้ายอย่างนู้น A series เห็นเปล่า <laughs> แล้วเป็นสีก็มีครบทุกสีเลย เพราะเป็นช็อปที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia นะครับ นี่
อ่า คราวนี้
ซีรีส์ที่ถูกที่สุดของ Samsung
ใช่เป็นซีรีส์ basic เป็นซีรีส์พื้นฐานสำหรับการใช้มือถือเลยก็คือ
ครับ ครับ
J Series สำหรับตัวนี้จะเป็น เจ หก Plus
ครับ อันตัวนี้เป็นตัวที่เรารีวิวไปแล้วได้รับกระแสตอบรับดีมาก
เป็นตัวใหม่ อ่า
คนดูจากปกติเนี่ยแสนวิว
อ่ะ
J Series ครับ สองพัน วิวยัง
อ่ะ
<laughs> ล้อเล่นเลย
ดีจริงๆด้วย
<laughs> ล้อเล่น อันนี้เป็นราคาถูกจับต้องง่ายหน้าจอใหญ่แบตอึด
<laughs> ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ถูกต้อง
อ่ะ
ถูกต้อง
มี Galaxy Gift ให้ด้วย
ใช่
สุดตีน
ใช่อันนี้
จัดไปพี่
ก็คือราคาปกติอยู่ที่เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ครับ ครับ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอย่างที่บอกก็จะเหลือ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเลย
เจ็ดพันสี่ร้อยเหลือหกพันสี่ร้อย
เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เอาเจ็ดพันเก้าร้อยเฮ้ย
เหลือหกพันใช่ครับ
ลดไปพันห้าดิพี่
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออันนี้มีผ่อนไหมพี่
ผ่อนได้ครับ
ผ่อนได้แต่ว่าไม่มีช่วยผ่อนแค่นั้นเองอ่า
ใช่ ใช่ไม่มีช่วยผ่อน เป็นการผ่อนชำระไม่มีดอกเบี้ยปกติอ่า
อ่านี่นี่นี่ฟังไว้นะครับ ฟังไว้ บัตร อีออน เริ่มสั่นแล้วนะครับ ตอนนี้กิ๊ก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 แล้ว
<laughs> ได้
แล้วก็อีกตัวหนึ่งตะกี้มี เจ หก เฉยๆด้วย
มี J เจ หก เฉยๆ ตอนนี้ จะไม่ได้ จะไม่ได้อยู่ในไทยใช่จะมีเจ
อ๋อจะไม่อยู่ในนี้นะครับมี เจ หก plus
หก plus ถูกครับ
ก็ใครที่กำลังจะซื้อสมาร์ทโฟนสักเครื่องหนึ่งราคาถูก หกพันห้าร้อย
อ่าใช่
เอาง่ายๆ หกพันห้าร้อย นะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ได้เรื่องหน้าจอใหญ่แบตอึด
ครับผม
มาได้ที่ Samsung Shop ผ่อนได้ด้วย
ใช่ครับ
บัตร อีออน คุณนะครับ สั่นเลย บัตรมีแบงก์อะไรบ้างพี่ที่เข้าร่วม
จริงๆ แบงค์ แบงค์หลักๆได้เลย ไม่ไม่จำกัดว่า
ได้เลย
ห้า แบงค์เหมือนตัว ตัวที่เราพูดไปเมื่อตอนต้น
อ๋อไอไอห้าแบงก์นั้นก็คือให้ช่วยผ่อนสองเดือน
ใช่ใช่ อันนั้นก็คือรวมโปรตัวนี้ได้ทุกแบงค์เลยครับแบงค์หลักๆได้หมดเลย
โอเคทีนี้ไป A Series ต่อ เพราะยังมีเกมมีอะไรอีกเยอะแยะมากมาย
มา
เอ้ย มีมีแท็บด้วยพี่ มีแท็บด้วย
ครับมีแท็บเล็ตคราวนี้แท็บเล็ตน่ะ ก็จะมีโชว์อยู่ตรงนี้ให้ลองใช้งานทั้งหมด
ครับ
แต่ว่าคราวนี้มันจะมีตัวใหม่ สอง ตัว
ครับ
ตัวนี้ก็มาใหม่ก็คือแท็บ A สิบจุด ห้าตัวนี้จะราคาปกติเลย
ครับ
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย
ครับ
แต่ตัวที่มีโปรโมชั่นก็คือตัวนี้แท็บเอสสี่
เป็นแท็บตัวใหม่เลย
ใช่ครับ เป็นแท็บ เอส สี่ แท็บ เอส สี่ นี้จะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย
ครับ
แต่มีโปรโมชั่นอย่างหนึ่งก็คือถ้าซื้อคู่กับเคสคีย์บอร์ด
เคสคีย์บอร์ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปดูเคสคีย์บอร์ดเคสคีย์บอร์ดตัวนี้ราคาของเคสจะอยู่ที่
อ่าอ่า
สามพันห้าร้อยเก้าสิบจะลดไปเลยครึ่งราคาถ้าซื้อพร้อมแท็บ
ครับ ก็เหลือประมาณพันเจ็ดนิดๆอืมโอ้โห
สี่สิบห้า บาท พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้าบาท
ผมคำนวณเลขไวมาก
อ่ะใช่ไหมใช่ไหมน่านี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นพิเศษพิเศษ ส่วนใหญ่ก็จะ
ซึ่งก็สามารถที่จะใช้บัตรผ่อนได้เหมือนกัน
ถูกต้องครับผ่อนชำระไม่มีดอกเบี้ย
สุดยอด ถ้าเกิดหันไปดูฝั่งนู้นผมเห็นตะกี้
ใช่
มีมีอ c เซสซอรี่ด้วย
ใช่ เยอะแยะเลย
ก็ใครที่แบบว่าซื้อเครื่อง ตอนที่ผมซื้อเครื่องเนี่ยเขาบอกว่าเออมีแบบเคสเคิร์ดอะไรเงี้ยส่วนลดก็จะมีด้วย
ครับผม ใช่ครับ
ก็ลองมาดูในช็อปแล้วกันนะครับมีพนักงานคอยให้คำปรึกษาอยู่
ใช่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 
แล้วก็ซีรีส์ที่ฮอตฮิตไม่แพ้กันครับ ซีรีส์
เออ
A
อ่า
อันนี้เนี่ยโชคดีนิดนึงเราได้ไปงานเปิดตัวที่มาเลมาเล
อ่า <laughs>
ก็เป็นซีรีส์ที่เน้นเขาว่าเป็นกล้อง สาม ตัวตัวแรกของ
ใช่
Samsung นะครับ
อ่า
Samsung ไม่เคยทำกล้องสาม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ตัวมาก่อน นี้ก็ทำมา
ใช่
มีอะไรบ้างพี่ มี เอ เก้า เอ เจ็ด
เอ เก้า เอ เจ็ด ใช่ตอนนี้
เอแปดก็มี
เอ แปด ก็มีใช่ใช่ใช่โปรโมชั่นตอนนี้ก็คือ
มีทุก A เลย
ตัวนี้ราคาเต็มจะอยู่ที่อ่าหนึ่งหมื่นมันมี สอง หน่วยความจำนะ
ครับ
หกสิบสี่ กับ ร้อยยี่สิบแปด ตัวนี้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ จะลด หนึ่งพัน เหลือเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสำหรับ
ครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
สำหรับ หกสิบสี่ กิกแต่ถ้าร้อยยี่สิบแปด
แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
ก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลดเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ก็คือเอาง่ายๆว่าลดไป หนึ่งพัน บาท
ถูกครับ
ผ่อนชำระได้ด้วย
ใช่
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระติบนะครับ
<laughs>
อันนี้คือ เอ เจ็ด
ใช่
สองพันสิบแปด ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวที่คุ้มค่ามากๆ
ใช่ใช่ถือว่าทำได้ทุกอย่างเลยเป็น
ครับ
lifestyle phone
ทีนี้กล้องสี่ตัวพี่
กล้องสี่ตัวทางนี้ครับผม
สามตัวไม่พอแหมนี่นี่โน้ตเก้าอ่ะตัวท็อปสุดนะครับ ยังให้กล้องแค่สองตัว
สองตัว
ตัวรองหมื่นไม่ถึงหมื่น
<laughs> อ่า
มีกล้องสามตัว
อ่า
ตัวนี้หมื่นกลางๆหมื่นปลายๆ
หมื่นกลางๆ ใช่ พอมีโปรโมชั่นก็จะหมื่นกลางๆ
ทีนี้ตัวนี้เนี่ยตอนที่เราไปมาเลเซียเนี่ยสีนี้คือสีที่ทุกคนแย่งกันถ่ายรูปมากที่สุดเลยครับ
ครับ คือ อ่าใช่ใช่ใช่
มันจะเป็นสีที่ไล่ลงมา นี่ แล้วใครที่ได้ไปดูงานเปิดตัวผมวันนั้นจะเห็นว่าถุงที่เขาให้มาเนี่ยพี่ เป็นถุงที่เป็นสีแบบนี้เลย
อ่าครับเป็นเข้ากับธีม
เขาดีไซน์มา ครับอ่ะ
อ่า
ไล่มาเลยพี่
ตัวนี้โปรโมชั่น ราคาเต็มจาก หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ครับ
จะเหลือลด สองพัน จะเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้อันนี้อันนู้นลดหนึ่งพันอันนี้ลดสองพันเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้
อืม
สีไหนก็ได้นะครับ ให้ให้ให้ดูสีชมพูนิดนึงสีชมพูนี่สวยมากนะ
สีไหนก็ได้ ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดผมชอบนะ ผมชอบสีนี้ มันไล่ตั้งแต่เขียว
ใช่ชอบสีนี้เหมือนกัน
เขียวไปน้ำเงิน
ครับผม
อารมณ์ feeling ปีกแมลงทับ
อ่า ใช่ใช่ใช่
<laughs> ทีมดีไซเนอร์ออกแบบมาสิบเดือน บอกปีกแมลงทับนี่จบเลย อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูหวานๆ
<laughs> ชมพูหวานหวานอ่อนไปเข้ม
คล้ายๆแบบ เขาเรียกว่า feel เหมือนกับซากุระนิดๆอ่าอันนี้ก็จะเป็นดำ
ใช่ใช่ครับใช่ ดำ standard ปกติเลยใช่
คลับ อ่าแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ
ใช่ ใช่
แล้วก็รุ่นอื่นนะครับ อย่าง เอ เก้า
อ่า
A เอ แปด A อะไรก็มีหมดเลยก็ลองมาเลือกซื้อเลือกหากันได้ในช็อป
เอแปด ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะครับ ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น
สี่ครับผม
แล้วก็ที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ เก็บข้อมูลดีๆ เดี๋ยวเราจะไปแจก A เจ็ด สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้กันอ่า
อ่ะลองดูสิ
นี่นี่นี่
ตัวนี้สีนี้ด้วย
นี่นี่ สีนี้เลย
ใช่
เดี๋ยวเราจะแจกตัวนี้หนึ่งเครื่อง เครื่องใหม่นะไม่ใช่เครื่องโชว์
ครับ เครื่องใหม่ เครื่องใหม่แกะกล่อง
เครื่องใหม่เลย
นี่เป็นตัวนี้
ราคาเท่าไหร่พี่ตัวนี้ที่เราจะแจก
ตัวนี้ราคาเต็มเอาราคาเต็ม
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ
หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบนะครับสำหรับคนที่ดูไลฟ์อยู่เท่านั้น เดี๋ยวแจกตั้งใจฟังดีๆ ว่าในช็อปนี้มีอะไรนะครับที่มันพิเศษพิเศษหน่อยอ่าโอเค
อ่า ครับผม
ทีนี้ไปอันอื่นบ้าง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Product เนี่ยก็จะหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งของเอ่อการบริการอย่างอื่นบ้าง
ใช่ใช่ใช่
ฝั่งนู้นจะเป็น music
ลองดู photo ก่อนไหม photo ก่อนไหม
อ่ะไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร อันนี้อันนี้
เนาะ
มันเป็นให้ test ว่าเฮ้ยถ่ายเป็นยังไงบ้าง
ใช่ในที่แสงน้อย
ตรงนู้นก็จะเป็นพวกหูฟงหูฟัง
หูฟังใช่ครับ
มันก็เป็น accessory พวกเคสพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่
แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าที่นี่เนี่ยมีเกมกับ วี อาร์ ให้เราเล่น
ถูกต้อง
อันนี้คือพิเศษมากนะครับ ที่อื่นอาจจะหาเล่นยาก
ใช่ครับ
อย่าง music อะไรเราหาฟังได้จบไปเอออ่ะ
เรายังพอมีเรายังพอมี
ไปเกมพี่
อ่ะเชิญครับ
อุ้ยมี Deck ด้วยมี Deck ด้วย
มี DeX ครับ มี DeX มี DeX ให้ทดลองใช้ได้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตากล้องมาที่ Deck แป๊บหนึ่งตากล้อง <laughs> คนนี้
อุ๊ยบังเอิญจังเลยมาเจอ
ไว้ ไว
ไม่ได้ตั้งใจมาเลยค่ะ
้
<laughs> เอาล่ะเราจะมาขายของกันนะคะ
พี่ ได้อ่าให้พี่ท็อฟฟี่เสีย
คราวนี้เราจะมาขาย Samsung Galaxy DeX นะคะ ก็สำหรับใครที่กำลังจะหาจอเอาไว้เล่นเกมนะคะก็แบบว่าอยาก
ครับ
stream เกม
อ่า
นี่เลยค่ะ Samsung ก็มีจอ curve นะคะอันตัวนี้น่าจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ใช่ไหมคะถ้าจำไม่ผิดนะคะจำผิด
นี่ ครบ
น่าจะจำผิดนะคะน่าจะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เพราะว่า curve ตัว
อ่า
curve ส่วนใหญ่จะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์นะคะ
ครับ
ก็ตัวนี้เนี่ยเล่นเกมเลิศมากจริงๆสำหรับใครที่เป็นสาย เอฟ พี เอส นะคะ
ครับ
อันนี้คือรีวิวมือถือใช่ไหมคะ เรามาสายเกมอ่ะเราไปมือถือกันต่อดีกว่าค่ะ
<laughs> นี่นี่อันนี้อันนี้เป็นของเกมนี่เป็นของเกม
อ่า Fortnite ใช่ไหม Samsung Galaxy DeX นะถ้าเกิดว่า
ใช่ใช่เขาเป็น Fortnite
ถ้าเขากำลัง co กันอยู่นะฮะสำหรับใครที่อ่าอยากจะอยากจะเบื่อเบื่อจอมือถือเล็กไป
นี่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 
อยากจะขึ้นจอใหญ่นี่เราก็ต้องใช้ผ่าน Samsung Galaxy DeX
นี่เมื่อก่อน
นะ
gen เดิมๆจะต้องต่อนั่นนู่นนี่ลำบาก
ใช่ลำบากนี้ต่อแค่สายอย่างเดียวนะฮะจบเลย
จบเลย ใช้สาย เอช
ขึ้นจอ
ดี เอ็ม ไอ อะไรก็ได้
ใช่ค่ะ ง่ายมากบอกเลยนะคะ
นี่ สรุปสรุปนี่คือช่องของท็อฟฟี่
มายืนค่ะ มายืนแล้วค่ะฝากด้วยนะคะท็อฟฟี่ประตูซ่อมคอมค่ะ
ใครที่ชอบดู stream เกมไปได้
มาได้ค่ะ ใครนอนดึกนะคะ มาอยู่เป็นเพื่อนคุยเล่นกันได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะมาแจ้งเลยค่ะ
พี่เขากำลังนั่งพักผ่อนอยู่ เราไปเรียกเขามาเฉยเลย อ่ะโอเคต่อเลยพี่
โอเค เราจะดูตรงไหนต่อดีผมไปไม่ถูกแล้วเนี่ย
ช็อตกันหมดช็อตกันหมด อ่ะโอเคพี่ อันนี้
อันนี้ก็คือให้เป็นมุมให้ประสบการณ์ในการทดลองการเล่นเกมแล้ว
อ่า
port ขึ้นมาที่จอ
ครับ
สกรีนของเราที่เรามีอยู่แล้ว ใช่ ประมาณนี้
นี่
ใช่
เห็นไหม อันนี้คือเป็น
ก็
Samsung DeX
ใช่ครับอ่าอันนี้ยังไม่ใช่
เวลาเล่นกงเล่นเกม
DeX อันนี้เป็นการ mirror ขึ้นมาที่
Dex มันจะต้องไปตรงนี้แล้วก็กด
ใช่ ถูกต้องครับ
กดเลยพี่ปุ๊บเดี๋ยวให้ดูให้ดู
ใช่ DeX ตรงนี้ อันนี้จะเป็น
ปั๊บ
DeX
แล้วเดี๋ยวเราดูโหมดด้านบนนะครับ
ใช่ มันจะใช้แยกจอได้เลยนะ ตรงนี้เราก็ใช้เป็นมือถือปกติทั่วไปได้ส่วน
อ่า ตอบจงตอบแชทอะไรก็ว่าไป
ใช่ส่วน DeX นี้ก็เราต่อเป็น เขาเรียกไง เป็นเมาส์บลูทูธคีย์บอร์ดบลูทูธเราก็ใช้ได้ หรือถ้าเราไม่ต่อเราก็เปลี่ยนหน้าจอของเราตรงนี้นะครับ
ครับ
ให้กลายเป็น touchpad อ่า เดี๋ยวนะ
เป็นเหมือนกับเป็นเป็นเมาส์อ่ะ เป็นเมาส์
ใช่ใช่ใช่แบบนี้
นี่อ่ะลองเลือกลองดูเมาส์ครับ
อ่า
ลองดูเมาส์ในจอ
อ่าปึ๊บ
นี่ แล้วมันเหมือนเป็น พี ซี เครื่องหนึ่งเลย
ใช่ใช่แบบนี้
ใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ
ใช่
สายเดียวครับ ไม่ต้องมี Samsung DeX แล้ว
อ่าสองนิ้วเราก็เป็นการเลื่อนเหมือนกดแช่ไว้ประมาณนี้ได้ครับได้ได้
นี่โอ้โห แล้วก็กดปิดได้เลย อ่า โอเค ประมาณนี้นี่คือ
อ่าประมาณ
Samsung DeX ที่เขาบอกว่าให้ลองเล่นก่อน บางคนไม่รู้นึกภาพไม่ออกพี่ เพราะว่ามันไม่มีสมาร์ทโฟนรุ่นไหนที่มันจะทำได้แบบนี้เอางี้ดีกว่านะครับ
ใช่ ครับผม ครับผมมา
ที่แบบว่าเครื่องหนึ่งเป็นมือถือ มือถือก็เล่นไป DeX ก็ทำงานไป
ใช่ตรงนี้ก็แสดงผลไป
ถ้าให้นึก feel ก็คือสมมุติเรากลับบ้านเราต่อเราทำงาน
ใช่
อีกอันหนึ่งเราอาจจะแบบว่าเฮ้ยวิดีโอคอลกับแฟนได้สามารถทำได้หมดเลยนะครับ
ได้ ได้ได้
แล้ว performance ซี พี ยู มันไหว
ใช่ครับ
แรมมันเยอะนะครับ storage มันไว
ใช่
ก็สามารถที่จะทำได้ อันนี้เป็นเป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ผมอ่ะชอบต่อให้แฟนไปดูหนัง ส่วนผมก็เล่นเกมไป
อ่า ใช่
อะไรประมาณนี้
ได้แบบนี้ได้ได้
<laughs> โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีให้
มุมนี้ก็เหมือนกันครับเป็นให้ใช้เล่นเกมเลย
ให้ลองเล่นเยอะมาก ดูได้เลยครับ
เล่นเกมเลย
นี่ เกมอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะลองแบบว่าเฮ้ย เกมนี้ไหวหรือเปล่านะครับฟอนนงฟอนไนท์
จะโหลดมาใหม่ได้ทุกอย่างเลยครับผม
ได้หมดเลย เล่นผับจง พับจี
ใช่
มีให้นั่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เครื่องนะครับ แล้วก็ใครที่จะต่อจอแยกคุณดูได้อีกสอง
ใช่ เนี่ยจอแยกนี้ก็ต่อด้วย
เป็นหก อันนี้ก็สามารถต่อได้ด้วย
ใครพาเพื่อนมาแข่งขันกันได้เลยตรงนี้
เอาได้เลย ตรงนู้นก็มีให้เล่นอีก
ใช่
คือสรุปแล้วมีประมาณเกือบสิบเครื่อง
ใช่ครับ
เอาเลยให้เต็มที่ <laughs> คือถ้าเกิดว่าเล่นขนาดนี้ไม่ซื้อนี่พนักงานงัดแน่นอน <laughs> เราเล่นเราเล่นมาลองเล่นได้นะครับอ่ะฝั่งนู้นต่อพี่
ได้ได้ อ่า ฝั่งนี้
ก็จะเป็นฝั่งของวี
โฟร์ดีโฟร์
อาร์
ดี วี อาร์ เป็นการใช้โทรศัพท์มือถือคู่กับตัว วี อาร์ Box
ครับ
เป็นแว่นของเราอ่ะตัวนี้ลองใช้เก้าอี้
อ่า แล้วดอกไม้ทุกทีอ่ากลับแล้วกลับแล้วตะกี้มันน่าจะตะกี้นะครับตะกี้ <laughs> ยามันดีเลยเพราะว่าเห็นไหมในพี่เขากำลังกระตุกแล้ว
ถูกนะ
นี่นี่มายังครับ มายังมายังครับ มาหรือยังมาหรือยัง มาหรือยัง หายค้างหรือยังครับ มาละอ่าโอเคมาละมาละ ยังไม่ได้แจกนะครับ ยังไม่ได้แจกใจเย็นๆไอ้หนุ่มยังไม่แจก อันนี้ก็จะเป็นโซน
ของ โฟร์ ดี วี อาร์
อ่าทั้งหมดเลย
แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนนั่ง
ให้นั่งเล่น
แล้วก็ทดลองใช้ตัวเครื่อง flagship เราได้ มีให้ทดลองเพียงพอแน่นอน
อ๋อ ก็คือว่าใครบอกเฮ้ย ถ้าเกิดซื้อไปแล้วแบบรู้สึกไม่ชอบอะไรเงี้ย กลัวกลัว
อ่าลองมานั่งใช้กันยาวๆ
มาลองนั่งเล่น แล้วประเด็นคือมันไม่ได้แบบว่าให้ยืนเล่นได้ ที่จะนั่งเล่น
นั่งได้โซนนี้เลื่อนได้ครับ มากันกี่คนได้หมดเลย
อ่านั่งเล่นได้ประมาณครึ่งวัน <laughs> ก็คือ
ได้ ได้
ก็คือใครที่ไม่อยากซื้อมานั่งเล่นได้ทุกวันนะครับ
ก็มี ยู เอส บี สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ของลูกค้า
<laughs> <laughs> ว่ามานั่งได้เลย
ให้นั่งเลยทำให้นั่งจริงๆตรงนี้
อ่า แล้วอันนี้ก็คือให้ให้ใช้ได้เลย
ใช่
เป็นแบบโซนที่เป็นแบบว่าบางคนแบบว่าเฮ้ยจอแจ
ใช่ ใช่ใช่สำหรับ
คุณมี พื้นที่ private
ใช่
ให้ได้ลองใช้กันนะครับ ทีนี้อ่ะไหนๆก็ไหน หนุ่มกลับมาก่อนหนุ่มใจเย็นๆเดี๋ยวเราจะแจกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแจกอ่ะพี่ขอเครื่องมาให้เขาดูหน่อย ยังไม่ได้แจกใครนะครับ ยังอยู่ในมือผม
ยังไม่ได้แกะด้วย
อ่ะยังไม่ได้แกะด้วยให้ดูก่อนอ่ะยังให้ได้ดูก่อน นี่คือเครื่องใหม่นะครับ ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบบาท
เขาบอกว่าค้าง
ค้างเหรอ ในในภาพค้างไหมฟุกดูให้หน่อย
ภาพไม่ค้างนะแต่ว่า
อ่าอ่า โอเค ให้ดูก่อนนะครับ อ่าหน้าจอ Super AMOLED นะครับ Infinity Display แล้วก็มีกล้องหลังสามตัวตัวแรกของ Samsung ตัวนี้ สีที่เราให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ
ภาพแตก คนดูบอกว่าภาพแตก
ภาพแตกเหรอครับ อ่ากาวมาครับ <laughs> อาจจะอาจจะมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตบ้างนะครับคนมันเยอะ
คนบอกว่าไม่ค้างแต่บางคนบอกว่าค้าง
เอาพี่กดรีเน็ตใหม่ไง <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวต่อไปเลยแล้วกันไม่เป็นไร ภาพค้างไม่ค้างก็ ทีนี้คำถามครับ คำถามอ่ะเดี๋ยวอ่าให้พี่ช่วยช่วยดูหน่อยได้ไหมครับ ว่าใครเป็นผู้โชคดีบ้าง อ่า ตักรอรอถ่ายเลยก็ได้พี่รอถ่ายเลยก็ได้ วิธีการเล่นเกมนะครับ ตอบคำถามนะ ผมจะถามคำถามไป ตอบคำถาม แล้วก็ ตามด้วยชื่อตัวเองพร้อมด้วยเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ผมจะให้นับหนึ่งถึงสิบแล้วให้พี่เขาเลือกมา คนสุดท้ายที่พี่เขา ถ่ายติดม่องคนนั้นได้ไปเลยนะครับ ตอบคำถาม ชื่อเล่น เบอร์โทร อ่าเอางี้ดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวแปดราคาเต็มอยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าสีน้ำเงินนะ ยังไม่แกะซีอะไรด้วย <laughs> นะครับ ทั้งทีมงานทั้งพี่ Shop Samsung นะครับ ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม คำถาม
เขาบอกว่าค้างกันเยอะจังเลยอ่ะ
เอาค้างเหรอครับ อ่าเราเราไปอยู่ใกล้ใกล้ใกล้ๆกับโมเด็ม อ่ามานี่มานี่งั้นมานี่มานี่ อ่าอ่าโอเค <laughs> ไม่ได้ลีลาเน็ตมันค้างเนี่ยเห็นไหม เอาผมจะถามแล้วนะ ได้ไหมหายค้างหรือยังอ่ะคอมเมนต์มาว่าหายค้างหรือยัง ยังค้างอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดใครค้างลองปิดแล้วก็เปิดใหม่ดูครับ ไม่หายค้างก็ไม่แจก <laughs> อ่าเห็นไหมมีคน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหมครับ คำถาม ก็คือว่า Samsung Galaxy Note เก้า สี ชื่อสีว่าอะไร ราคา อยู่ที่เท่าไหร่ แล้ว Samsung ช่วยผ่อนกี่เดือน ฟังอีก สีใหม่ ครับพิมพ์มาสามคำถาม Galaxy Note เก้า สีอะไร ราคาเท่าไหร่ ครับ ผมจะ เริ่ม พิมพ์คำตอบมา เล่นแล้วก็เบอร์ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับ เอาละครับพี่ทีมงานของ Samsung นะครับพี่นัทเป็นคนถ่ายนะครับพี่นัทอยู่หน้าจอกล้อง ใครที่ไม่ได้มาโทษพี่นัทได้เลยนะอันนี้พี่นัทเขาถ่ายไว้ เอางี้พี่นัทครับ
ครับ
เราให้มาดูเลยดีกว่าพี่นัทถ่ายคนสุดท้ายชื่อว่าคุณอะไรครับ
เดี๋ยวนะ อ่า
ชื่อคุณอา
คุณรัก
คุณรัก
อ่า
B บี พี Channel อ่าให้ดูครับให้ดูให้เขาดูเลยให้เขาดูเลย
อ่า ผู้โชคดีผู้โชคดีผู้โชคดีของเรา
อ่าคุณรัก
แสงแป๊บนึงนะ
ติดติดติดเบอร์โทรเขาไม่อ่าเขาไม่ได้พิมพ์ชื่อเล่นพร้อมเบอร์โทรมา
เอาแล้
เอาแล้วครับเอาแล้วครับคุณรัก
ว
บี พี Channel มีไหมครับมีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีครับอ่ะหันกลับมาใหม่ครับ คุณรัก บี พี Channel อย่าลืมนะครับคำตอบ
เอาใหม่ใช่
คำตอบนะครับคำตอบ ชื่อเล่นแล้วก็เบอร์โทรตะกี้คุณรัก บี พี Channel ให้มาแค่คำตอบแต่ไม่มีชื่อเล่นแล้วก็เบอร์โทร ถือว่าฟาวอ่า <laughs> เกือบจะได้แล้วเกือบจะได้ Samsung Galaxy เอ เจ็ด สองพันสิบแปด ไปแล้วนะครับ หนึ่งหมื่น หลุดหายไปคนต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเตรียมตัวให้พร้อมอย่าลืมนะ คำถามอีกรอบครับ Samsung Galaxy Note เก้า สีใหม่ชื่อสีว่าอะไรราคาเท่าไหร่ Samsung ช่วยผ่อนกี่เดือนนะครับผมจะนับถอยหลังห้าวินาทีแค่นั้นพอนะครับตะกี้สิบวิตอบผิดเอาห้าวิแล้วกัน <laughs> ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับ เอาละครับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะเป็นของใคร พี่นัทครับ
ครับผม
ชื่อว่าคุณ
คุณแอดครับผม
คุณแอด
ใช่
อ่าคุณแอด
ตอบว่า Lavender Purple ราคาอยู่ที่
ครับ
สามหมื่นสามพันเก้าร้อยซัมซุงช่วยผ่อน
ครับ
สอง เดือน คุณแอด แล้วก็ให้เบอร์โทรมาถูกต้อง
เบอร์โทรนี่เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งศูนย์
หกสี่เก้าเจ็ด ตืดตืดตืดเอ้าเหมือนเลย
เอ้า เลยครับ คุณแอด คุณแอดน่าจะให้เบอร์ผิดมา
เลยมาตัวหนึ่งเลยมาตัวหนึ่ง
คุณแอดน่าจะให้เบอร์ผิดมา
โอ้โห
<laughs> ให้ให้ดูครับให้ดูอ่ะปิดปิดเบอร์ปิดเบอร์พี่เขาแป๊บหนึ่งปิดเบอร์พี่เขาแป๊บหนึ่ง
เอาแล้วไม่ใช่วันของเราแล้วเนี่ย
ให้ดูครับให้ดูให้ดูอ่ะปิดเบอร์คนอื่นคุณแอดตอบมาแต่ว่าเบอร์คุณแอดเกินมา
อ่าอ่า
อ่าเบอร์คุณแอดเกินมานะครับไม่นะเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ เอาใหม่เอาดูสิ
หันกลับมาครับ สองลายไม่ได้ ผู้ชมครับ ผมให้ดูทุกคนนะครับว่าเขาตอบมาจริงๆ แล้วเบอร์เขาเกินจริงๆ ดังนั้นเราจะนับกันใหม่ ครั้งนี้ผมจะไม่พูดกติกาซ้ำแล้วนะครับ ขอแค่คำตอบชื่อเบอร์โทรนะครับ ขอชื่อเล่นก็พอนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ให้ไปเลยเครื่องใหม่ Galaxy เอ เก้า เอ้ย Galaxy เอ เจ็ด สองพันสิบแปด นะครับ ผมจะนับถอยหลังนะ พิมพ์มาเลย พิมพ์มาเลย เดี๋ยวทีมงานเขาจะถ่ายเองนะครับ เอาแค่สามวิ <laughs> ห้าวิ แล้วก็สามวินะครับ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับ เอาละครับ พี่นัทครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีคนนั้นครับ ชื่อว่าคุณ
คุณเจ๋งครับ
คุณเจ๋งนะครับ นับเลขเบอร์โทรก่อนพี่ครบหรือเปล่า
ครบครับ
ครบสิบตัวนะครับ
ตอบมาว่าสีใหม่คือ Lavender Purple ราคา
อ่า
สามพัน เอ่อ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย ผ่อนให้ สอง เดือน ชื่อคุณเจ๋งพร้อมเบอร์โทรศัพท์ครบถ้วนครับ
ครบถ้วนนะครับ ครบถ้วน
ใช่
โอเค คุณเจ๋งครับเอาทีมงานของ Samsung เขาจะติดต่อไปแล้วก็ส่งมอบเครื่องให้นะครับ คุณเจ๋งตอบมาครบแล้วก็เบอร์โทรครบ <laughs> เบอร์โทรเกินก็มี
หลอกมา
ไม่ใส่เบอร์โทรไม่ใส่ชื่อเล่นก็มีนะครับ เอาเป็นว่าคุณเจ๋งได้รับไปนะครับ
เป็นผู้โชคดี
แล้วทุกคนเห็นพร้อมกันหมดว่าเราถ่ายจริงเล่นสดเลยนะครับ แล้วก็เราก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม
อ่า
อ่ะก็ให้พี่เขามาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า
ได้ครับ ได้ครับ
มีอะไรจะฝากไหมครับ ถึงช็อป Samsung ตัวนี้
จริงๆก็ฝากช็อป Samsung ทุกที่เลยทั่วประเทศ
ครับ
แต่ว่าก็เป็นโปรโมชั่นกลาง เป็นโปรโมชั่นเดียวกันผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน ผ่อนให้ สอง เดือนอะไรเหมือนกันหมดนะครับ
อ่า
แต่ว่าที่นี่จะพิเศษนิดนึง เพราะว่าที่นี่มีมุมให้ประสบการณ์ต่างๆ
ครับ
ถ้าลูกค้าคนไหนยังลังเลว่าจะซื้อเครื่องนี้ดีไหม มันใช้ทำอะไรได้บ้าง ใช้กับอุปกรณ์ไหนของเราได้บ้าง
ครับ
ก็ลองเข้ามาทดสอบดูก่อน
จัดไป
ใช่ที่
ก็คือผมชอบตรงที่มันมีให้นั่งเล่นสบายๆไม่กดดันพนักงานก็หน้าตา
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับพี่ใช่ ครับแล้วมี
ดี
service เต็มรูปแบบเครื่องเสีย
ครับ
อยากได้เครื่องใหม่ทุกอย่างที่นี่เป็น
อืม
one stop service เลย ยังไงก็ขอฝาก
ใช่
Samsung Experience Experience Store ทุกที่ในไทย แล้วก็ Experience Store Last at Central World ด้วยครับ
นี่ชั้นไหนครับ
ชั้นสี่ครับผม
นั่งรถไฟฟ้ามาได้เลย
ได้ครับได้ได้ได้
อ่าพารถมาอะไรก็ได้นะครับ วันนี้ก็ถือว่าแจกไปแล้วนะครับ พี่เจ๋ง
อ่า คุณเจ๋ง
เล่นกิจกรรมถูกต้องตอบถูกทุกอย่างเบอร์โทรไม่ขาดไม่เกิน
ถูกต้อง ครับ ไม่เกิน
ใครที่เสียใจไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะหาของมาแจกเรื่อยๆ อันนี้ถือว่าประเดิมปีใหม่นะครับ วันนี้ผมตั้มแล้วก็พี่นัทแล้วก็ทีมงานของเราด้านหลังนะครับ
ครับผม
ที่ถือกล้องให้อยู่ ขอลาไปก่อนนะตะกี้มันมีมือไปไป
<laughs> ครับ มีมือ มีมือทีมงาน มีมือทีมงาน
แล้วเจอกันใหม่
ครับ
ไลฟ์หน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โหไฟ